วันนี้มาชมมวยไทยหญิงมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด 108 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งศรีจันทร์อาคานามีมวยไทยอายุ 22 ปีจากประเทศไทย กับฝ่ายน้ำเงินอเล็กซ่าฮงหลานอายุ 37 ปีจากประเทศจีนนะครับ วันนี้ไทยกับจีนมาเจอกันนะครับ เพชรน้ำหนึ่งนี้สูง 164 เซนติเมตรชกมา 14 ครั้งชนะ 7 แพ้ 7 อเล็กซ่านี้สูง 150 เซนติเมตรชกมา 13 ครั้งชนะ 9 แพ้ 4 นะครับ ไม่มีเสมอมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลย เพชรน้ำหนึ่งที่ไปอเล็กซ่ามาหนึ่งสองมาเพชรหนึ่งศอกไปเอาก่อนเขาได้ก็พยายามแทงเขาอยู่นะครับอเล็กซ่าเรียกสั้นว่าฮงหลานนะครับ เป็นหนึ่งทีบเตะไปฮงหลานหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองเข้าไปโอ้เพชรน้ำหนึ่งก็แทงเขาสวนมาอยู่เรื่อยๆนะครับได้เปรียบช่วงชกเอาเล็กหงหลานมันเดินเข้ามาเพชรน้ำหนึ่งเตะไปเข่าไปเพชรน้ำหนึ่งถีบไว้เพชรน้ำหนึ่งถีบอีกครั้งหนึ่งเตะไปหงหลานมันสองเข้ามาเพชรน้ำหนึ่งล็อกคอไว้อยู่ทำการแยกมาโอ้แตกนะครับ แตกแล้วมีการแตกนะครับไปแพทย์สนามดูก่อนนะครับ โอ้ยกแรกมาแตกเลือดอาบเลยนะครับหงหลานทำการเช็คแผลแล้วแพทย์สนามบอกว่าชกได้นะครับมาลุยต่อกันนะโอ้ยกแรกแตกเลยนะครับหงหลานหงหลานมันสองมาเพชรน้ำหนึ่งแทงเข้าไปแทงเข้าไปเอาด้านหน้าไว้โยกรรมการแยกมาโอ้หงหลานแตกแล้วเพชรน้ำหนึ่งหงหลานมันสองเข้าไปเพชรหนึ่งแทงเขาแทงเขาไว้แทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้เพชรน้ำหนึ่งนี่แทงเขาโหดเลยนะครับกรรมการแยกมาหมดยกที่หนึ่งนะครับมวยคนนี้ต่อย5ยกชก2พัก2นะครับ2นาทีต่อย2นาทีนะครับยกแรกมาโดนศอกไปก่อนแล้วนะครับมาดูว่าหงหลานจะแก้มวยยังไงนะครับโอ้เพชรน้ำหนึ่งมาวันนี้มาดีนะครับดักศอกเต็มๆเลยทีมงานจะแก้ทางมวยให้หงหลานยังไงนะครับวันนี้แตกตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับแพทย์สนามก็ดูแล้วไม่เป็นไรก็ให้ชกต่อมาดูยกที่สองกันเลยนะครับกับการเช็ดหน้าเช็ดนมให้ก่อนนะครับ ลุยยกที่สองนะครับ หงหลานเพชรน้ำหนึ่งเตะไปเตะไปหงหลานก็บุกเข้ามาเตะโอ้เพชรน้ำหนึ่งเตะซ้ำเตะเตะหมัดหนึ่งสองไปหมัดหนึ่งสองไปเตะโอ้หงหลานนี่เข้ามาไม่ติดแล้ว ทั้งศอกศอกศอกก็ศอกโอ้เพชรน้ำหนึ่งศอกกระหน่ำเลยนะครับโอ้หงหลานฝ่ายรับเลยนะครับตอนนี้ หงหลานเตะมาเพชรน้ำหนึ่งเตะคืนโอ้หงหลานทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้เข้าไปโดนแข้งโดนศอกเต็มไปหมดเลย เตะสเปซสปาไปแล้วนะครับไม่มีน้ำหนักแล้วโอ้เพชรน้ำหนึ่งศอกศอกเข้าไป หงหลานยังโบกอยู่นะครับเพชรน้ำหนึ่งหมัดหนึ่งสองข้างหน้าไป โอ้หงหลานเตะวืดไปเตะไม่มีน้ำหนักแล้วเพชรน้ำหนึ่งทั้งหมัดทั้งเข่าอ๋อยับไว้ยับไว้ฟันศอกเข้าไป โอ้หงหลานนี้สเปซสปาไปแล้วโดนเข้าไปโดนถีบอ่ะ เพชรน้ำหนึ่งศอกเข้าไป หงหลานเตะวืดไปโอ้เพชรน้ำหนึ่งศอกเข้าไปศอกเข้าไป หงหลานนี่ทำอะไรสเปซสปายหมดเตะแทบไม่ถูกแล้วครับตอนนี้เพชรหนึ่งเตะเอ้าเตะจนเซสลาแล้วกอเขาได้แทงเขาเข้าไปโอ้ผมสีเหลืองเป็นสีแดงแล้วตอนนี้แตกยับเยินแล้วนะครับตอนนี้หลายแผลแล้ว กรรมการแยกมา กรรมการดูอยู่ยังให้ต่อชกต่ออยู่เพชรหนึ่งศอกเข้าไปอีกศอกเข้าไปโอ้ศอกเต็มๆศอกเต็มๆแทงเขาเข้าไปหงหลานนี่มุดมาโดนศอก โดนหมัดเลยนะครับหงหลานเอาเพชรหนึ่งศอกเข้าไปศอกยัดเข้าไป หงหลานนี่โอ้ หัวใจเต็มร้อยแต่ฝีมือเจ็บไว้บ้านครึ่งหนึ่งอยู่นะครับ ผมสีแดงกลายเป็น ผมสีเหลืองกลายเป็นสีขาวแล้วทีหนึ่งทีไว้ทีไว้โอ้หงหลานเข้าไม่ได้โดนศอกอีกครั้งหนึ่งโอ้ด้านซ้ายนี่แตกเลือดอาบหูแดงไปหมดแล้วนะครับเลือดแดงไปหมดแล้วศอกอีกครั้งหนึ่งโอ้หงหลานนี่ ด้านซ้ายนี่ทั้งไหล่ทั้งแดงหมดทีไว้ทีไว้เลยโอ้เพชรหนึ่งทีไว้เข้ามาไม่ได้เลยนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วหงหลานตอนนี้จับขาได้โอ้ไม่มีอะไร เดินเข้ามาเอาหมดยกที่สองโอ้หงหลานนี้ยกที่สองรับหนักเลยนะครับ คิ้วด้านซ้าย กับผมด้านซ้ายนี่จากสีเหลืองกลายเป็นสีแดงไปหมดแล้วนะครับ ไหลเต็มไปด้วยเลือดเลยไม่รู้จะแตกไงแล้ว ยกที่สองนี้เพชรน้ำหนึ่งกระหน่ำศอกสุดยอดเลยโหดๆเลย แต่ยังไม่ล้มนะครับยังไม่ลงหงหลานยังสู้อยู่ หัวจิตหัวใจเต็มร้อยจริงๆนะครับ มาดูว่ายกที่สามนี่จะเป็นยังไงนะครับ ทีมงานต้องแก้ทางมวยให้หงหลานใหม่นะครับบุกเข้าไป ทำอะไรเพชรน้ำหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ โดนถีบโดนศอกสกัดโดนเตะสกัดฝ่าดงแข้งดงศอกเข้าไปเลย ยกที่สามหงหลานเดินมาหมัดเข้ามาเอากอดไว้ ดันเขาเชือกไป แทงเขาไม่ได้กรรมการมาแยกมา หงหลานโดนถีบ เอาโดนหมัดของเพชรน้ำหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งนี่ไม่ให้เข้าใกล้นะ เข้ามาโดนหมัดโดนศอกเลย กรรมการแยกมา เพชรน้ำหนึ่งถีบไว้ เตะไว้ อ้าว กอดไว้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ เข่าก็ถึงแค่หน้าขาต้นขาของเพชรน้ำหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ อาวุธแทบจะไม่มีน้ำหนักแล้ว เพชรน้ำหนึ่งถีบไว้ เอากอดไว้ เอาดันเข้าเชือกไป ก็ไม่มีอะไรนะครับ กรรมการแยกมา โอ้ เดินเข้าไปโดนเข่าของเพชรน้ำหนึ่งเต็มๆเลย หงหลาน โอ้ วิ่งเข้าไปเพชรน้ำหนึ่งโดนเข่าดักไว้เข้าอกเต็มๆเลย วิ่งเข้าไปโดนแข้งของเพชรน้ำหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง โอ้ วิ่งเข้ามาโดนแข้งโดนเข่าตลอดนะครับ อ้าว กรรมการแยกมา โอ้ หงหลานนี้ ยอมรับจิตใจจริงๆนะครับ ทำอะไรไม่ได้แต่ก็ยังสู้อยู่ วิ่งมาโดนถีบโดนศอก โอ้โห เพชรน้ำหนึ่งศอกดักเข่าดักเลย กรรมการแยกมาอีกครั้งหนึ่ง แยกมา เอาเดินไปเพชรน้ำหนึ่งเตะสวน เอากอดคอได้ก็ดันเข้าเชือกไป โอ้ เข่านี่แทงไม่แทบจะว่ามีน้ำหนักอะไร ทำอะไรเพชรน้ำหนึ่งไม่ได้เลยตอนนี้ เพชรน้ำหนึ่งอยากเตะอยากต่อยได้สบายเลยนะครับ เดินไป เอ้ากอดได้อีกครั้งหนึ่ง เพชร ไม่มีอะไร เพชรน้ำหนึ่งล็อกไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ แยกมา เพชรน้ำหนึ่งหมัดศอก เอาศอกเข้าไป แทงเขายัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ดันหน้าไว้ หงหลานนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้ ศอกเข้าไป เพชรน้ำหนึ่งกดคอลงเลยนะครับ กรรมการแยกมา เดินเข้าไปไหม เอาหมดยกที่ 3 นะครับ โอ้ เพชรน้ำหนึ่งนี้ เลือกเตะเลือกต่อยได้สบายแล้ว หงหลานนี้อาวุธแทบจะไม่มีน้ำหนักแล้ว มีแต่ใจนะครับ ตอนนี้ใจเกินร้อยเลยนะครับ ยอมรับหัวจิตหัวใจจริงๆเลยนะครับ ใจสู้นะครับ แต่ฝีมือยังไม่เต็มร้อยนะครับ ยังเก็บไว้บ้านครึ่งหนึ่งอยู่ พกแต่ใจมาเต็มร้อย ทีมงานก็ต้องแก้ทางมวยให้หงหลานต่อนะครับ ว่าตอนยกที่ 4 เลยนะครับ กรรมการเรียกออกมานะครับ บอกทีมงานลงไปก่อน กรรมการบอกทีมงานลงยกที่ 4 แล้ว อ้าว หงหลานลงมาแล้ว กรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้าให้ โอ้ แตกหนักเลยนะครับ ผมลุยยกที่ 4 วิ่งเข้ามา อ้าว เพชรน้ำหนึ่งโยนเข่าเข้าไป ฟันศอกเข้าไป โอ้ โดนเข่าโดนศอกอีกแล้วนะครับ วิ่งเข้ามาโดนแต่ละครั้งโดนหนักๆทั้งนั้นเลย เพชรน้ำหนึ่งถีบไว้ อ้าว ศอกเข้าไป กดคอลง แทงเข่าเข้าไป โอ้ แทงเข่ายัดเข้าไป เพชรน้ำหนึ่งแทงเข่ายัดเข้าไป ศอกเข้าไป โอ้ ศอก เอา หงหลานก็หมัดสวนเข้าไปอยู่นะครับ อ้าว ล็อกไว้ ดันมาเข้าเชือก กรรมการแยกมา เพชรน้ำหนึ่งเตะไว้ อ้าว ก็กอดเอว แทงเข่าเข้าไป อ้าว เหวี่ยง โอ้ ไม่ล้มนะ ติดเชือกอยู่ กรรมการแยกมา ได้แต่กอดนะครับเพชรหงหลานเพชรน้ำหนึ่งถีบไว้ อ้าว เพชรน้ำหนึ่งแทงเขา เวียงแทงเขาไป อ้าว กรรมการก็แยกมา กอดเบี่ยงไปฉะนั้นเองนะครับ หงหลานตอนนี้ หงหลาน อ้าว โดนเข้าไปก็กอดได้อีกครั้งนึง ไม่มีอะไร กรรมการแยกมานะครับ รอให้หมดยกนั้น เอา กรรมการดูแผลครั้งหนึ่ง อ้าว แตกเยอะเกินนะครับ กรรมการให้แพทย์สนามดูนะครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ วิ่งเข้าไปได้แค่กอดเท่านั้นเอง โดนศอก โดน โอ้ กรรมการแพทย์สนามยุติการชกไปนะ แตกเยอะจริงๆนะครับ หลายแผลเลยนะครับ ไม่รู้จะแตกยังไง โอ้ แพทย์สนามต้องดูละเอียดเลยนะครับ ว่าแตกหลายแผลเกินนะครับ เลือดเต็มหน้าผากเลยนะครับ ผมสีเหลืองเป็นสีแดงเลยนะครับ โอ้ แพทย์สนามต้องดู ดูอีกครั้งโดนยังไงครับ วิ่งเข้าไป โอ้ วิ่งเข้าไปโดนศอกของเพชรน้ำหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ กรรมการต้องเอาให้แพทย์สนามยุติการชกไปเลยนะครับ ก็มาชูมือแพทย์สนามพาไปทำแผลเลยนะครับ โดนลงเวทีไปทำแผลเลย กรรมการก็มาชูมือให้เพชรน้ำหนึ่ง ศรีจันทร์อะคาเดมี่มวยไทยเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 4 นะครับ โอ้ ศอกโหดจริงๆนะครับ เพชรน้ำหนึ่งวันนี้นะครับ ก็ยินดีกับเพชรน้ำหนึ่ง เป็นกำลังใจให้อเล็กซ่าหงหลานนะครับ